กราบสวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคน หนอมนาคราชคนเดิมมาละครับผม เว้าภาษาบ้านๆ อีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้หนอมนาคราชหยิบเหรียญหลวงปู่สวงมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกเหรียญอีกรุ่นครับ เป็นเหรียญหลวงปู่สวง แห่งวัดป่าพุทธอุทยานครับผม อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษครับ รุ่นสมปรารถนานะครับเนาะ เป็นเสมาสมปรารถนาเนาะครับเนาะ ผมได้มาหนึ่งเหรียญหนึ่งองค์ครับผม เอามาให้ได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากันครับผม แต่ผมบ่รู้เด้อครับว่าสร้างมาในปีใดครับผม ไม่รู้นะครับว่าสร้างมาในปีไหน ผมไปค้นเจอ ก็เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ มาศึกษานำกันเนาะครับเนาะ ว่าเป็นจั่งใดครับผม หากไผฮู้ข้อมูลว่าพระองค์นี้สร้างจักองค์ ก็คอมเมนต์บอกผมเด้อครับพี่น้อง คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ เอามาสอบถามเนาะครับเนาะ ขอให้พี่น้องบอกข้อมูลนำเด้อครับ พี่น้องทางศรีสะเกษก็ได้ครับผม มื้อนี้ผมได้หยิบมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันหนึ่งรุ่นครับผม รุ่นสมปรารถนา นี่ครับ รุ่นสมปรารถนาก็ถือว่าเป็นพระที่สวยงาม และน่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชาเป็นอย่างยิ่งครับผม หากศรัทธาในองค์หลวงปู่สวง ก็เก็บสะสมบูชาได้เด้อครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่สวงนี่ศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นนะครับผม ถึงแม้จะไม่ทันหลวงปู่ปลุกเสกก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ศักดิ์สิทธิ์ หากศรัทธาก็เก็บสะสมบูชาได้ วัตถุมงคลของหลวงปู่ก็มีมากมายหลายรุ่น หากศรัทธาก็เก็บสะสมครับ ผมนี่เป็นคนที่ศรัทธาในองค์หลวงปู่สวงมากครับผม ผมก็เก็บหลวงปู่สวงไว้มากมายหลายรุ่นครับ จั่งมื้อวานนี่ผมก็เอาลงให้ได้ชมกันคือหนึ่งรุ่นนะครับ คือรุ่นนี้ กับพี่น้องก็ไปย้อนเบิ่งเนาะครับเนาะ มาสอบถามพี่น้องกันครับ แท้ปลอมผมก็เก็บสะสมนะครับ หลวงปู่สวง ถือว่าเป็นรูปของหลวงปู่สวงครับ อธิษฐานเอาศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นครับผม มื้อนี้เอาเหรียญสมปรารถนามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ นี่เดี๋ยวผมสิเอากล้องส่องให้ดูนะครับ นี่ครับ หน้าตาหลวงปู่ครับผม คมชัดสวยงาม หลวงปู่สวงนะครับ เขาบอกว่ารุ่น 1 นะครับผม นี่ครับ รุ่น 1 วัดป่าพุทธอุทยาน อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม รุ่นสมปรารถนา รุ่นสมปรารถนา แต่ผมบ่รู้เด้อครับว่าสร้างมาในปีไหนครับ สร้างมาในปีไหนผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าเป็นพระที่สวยงาม น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชามากเลย อันนี้ก็สิเป็นที่ขอบขาวๆ นี่เป็นขอบสนิมกินแล้วครับผม คือผมเก็บไว้ในกล่องนะครับเนาะ เก็บไว้ในกล่องครับ เอาออกมาก็เป็นสนิมกินแล้ว ว่าจะล้างอยู่นะ ผมสิล้างออกอยู่ครับ จะเอาอะไรล้างออกดีเนาะ นี่ครับ หลวงปู่สวง หากศรัทธาก็เก็บสะสมบูชานะครับ หลวงปู่สวงมีมากมายหลายรุ่นครับ เดี๋ยวจะทยอยหยิบมาให้ชมกันนะครับ ผมก็ไปพบไปเจอดูหลายวัดอยู่ครับ หลวงปู่สวงครับ มีวัดหลวงปู่ หลวงพ่อ หลวงพี่แซม แห่งจังหวัดชลบุรีมันก็มี เดี๋ยววันหลังจะเอามาให้ชมนะครับ เอามาศึกษานำกันเนาะครับเนาะ แลกเปลี่ยนความรู้กันเด้อครับผม หากผู้ใดฮู้ข้อมูลก็คอมเมนต์บอกผมนำครับ ว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่มีรุ่นไหนมั่งครับ รุ่นนี้ จั่งรุ่นนี้นี่ครับ สร้างในปีไหนก็คอมเมนต์บอกผมนำเด้อครับพี่น้อง ผมเห็นว่าเป็นพระที่สวยงามก็เอามาให้ชม เอามาให้ศึกษาด้วยกันนะครับ หลวงปู่สวง เทวดาเดินดิน เทวดาเล่นดิน ที่ผู้คนภาคอีสาน สุรินทร์ ศรีสะเกษ หรือจังหวัดใกล้เคียงนี่ศรัทธาเป็นอย่างมากครับ วัตถุของหลวงพ่อ หลวงปู่นี่ สุดยอดเลยครับ ขลังและศักดิ์สิทธิ์นะครับ หากศรัทธาในองค์หลวงปู่สวงก็เก็บสะสมได้นะครับ หลวงปู่สวงเพิ่นก็ได้ละสังขารแล้วครับ ก็เหลือแต่วัตถุมงคลกับสังขารร่างกายของหลวงปู่เนาะครับเนาะ หากไผผ่านไปทางศรีสะเกษครับ ทางอำเภอภูสิงห์ ก็แวะกราบสรีระสังขารของหลวงปู่ได้เด้อครับ ที่วัดไพรพัฒนา ที่วัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์นะครับผม มื้อนี้หยิบมาให้ดูครับ หลวงปู่สวง เป็นเหรียญเสมาครับ เป็นเหรียญเสมา ที่สร้างอยู่วัดป่าพุทธอุทยานนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ รุ่นสมปรารถนารุ่น 1 ด้วยนะ เก็บ หากศรัทธาก็เก็บสะสมบูชาครับ ผมคาดว่าเป็นพระที่ ปลุกเสกมาอย่างดีคือกันครับ ถึงแม้จะไม่ทันหลวงปู่นะครับ แต่ก็ปลุกเสกมาอย่างดีแน่นอน หากศรัทธาในองค์หลวงปู่ก็เก็บสะสมบูชาได้ครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่ก็มีมากมายหลายรุ่นนะครับ ส่วนรุ่นนี้นี่ครับ รุ่นนี้เนี่ย รุ่นนี้ผมไปพบไปเจอมาครับ ผมเคยเห็นแต่เหรียญทองแดงนะครับ ไม่เคยเห็นเหรียญทองเหลืองลงยา และก็ถ้าเป็นทองแดงก็จะเล็กกว่าองค์นี้นะครับ แต่องค์นี้เป็นทองเหลืองลงยา ลงยาแล้วก็รู้สึกว่าจะใหญ่นะครับ ผมก็บ่รู้ข้อมูลนะครับเด้อ หากไผฮู้ข้อมูลก็คอมเมนต์บอกเด้อครับผม รุ่นนี้นี่เป็นเหรียญทองแดง เคยเห็นแต่เหรียญทองแดงครับ และก็ทันหลวงปู่ด้วยนะ ทันหลวงปู่ด้วย แต่เหรียญนี้ผมไม่รู้นะครับผม หากไผฮู้ข้อมูลก็คอมเมนต์บอกผมนำครับ ผมก็ขอฝากช่องนำเด้อครับ หนอมนาคราชคนเดิมครับ มีหยังดีๆสิเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ได้ศึกษากันครับ แลกเปลี่ยนความรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนาะครับ หากใครรู้ข้อมูลก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่สวงก็มีมากมายหลายรุ่นครับ มีมากมายหลายรุ่นนะ หลวงปู่สวงผมก็มีหลายนะครับ มีเยอะแยะเลย นี่ครับ นี่ ทั้งถาดนี่ ทั้งถาดนี่ครับ มีแต่หลวงปู่สวงนะครับ ทั้งถาดนี่มีแต่หลวงปู่สวง ไม่ใช่ มีสองถาดเลยนะครับ สองถาดเลยนะครับ สองถาดสองกล่องเลยนะครับ เนี่ย นี่ครับ มีแต่หลวงปู่สวงครับ เดี๋ยววันหลังจะทยอยหยิบมาให้ชมนะครับ จะทยอยหยิบมาให้ชมวันหลังนะครับผม คอยติดตามครับผมว่าผมจะหยิบรุ่นใดมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่สวงมีมากมายนะครับ มื้อนี้ผมก็สิขอยุติวิดีโอแค่นี้เนาะครับเนาะ ไว้พบเจอกันวิดีโอหน้าคลิปหน้าครับ ว่าผมจะเอาพระรุ่นใดมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากันครับ หากไผฮู้ข้อมูลก็คอมเมนต์บอกผมนำครับผม เหรียญรุ่นนี้ผมไม่รู้นะครับว่าสร้างมาในปีไหน แต่เห็นว่าเป็นเหรียญที่สวยงาม น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชา ก็เอามาให้ดู เอามาให้ชม เอามาให้ศึกษากัน หากพี่น้องได้ผ่านไปพบไปเห็นได้ผ่านตา หากชอบก็เก็บสะสมบูชาได้ครับผม มื้อนี้หนอมนาคราชเมืองสุรินทร์ หนอมนาคราชคนเดิม ขอบารมีองค์หลวงปู่สวง จงปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามผม ที่เบิ่งวิดีโอนี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้พบพานแต่สิ่งดีๆ เงินไหลนอง ทองไหลมา ถูกเลขถูกหวยถูกรางวัลกันสู่ผู้สู่คนครับ เดินทางไกลๆ ปลอดภัยจากภยันตรายต่างๆ ครับ มื้อนี้ไปแล้วครับผม หนอมนาคราชไปแล้วนะ ไว้พบเจอกันคลิปหน้าครับผม ฝากช่องด้วยครับ หนอมนาคราชคนเดิมทาง YouTube นะครับ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กันนำครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ